ทุกครั้งที่ผมอ่านข่าวลือเกี่ยวกับ iPad นะครับ จะมีคนมาถามผมทุกครั้งว่าพี่ครับแล้ว iPad mini ล่ะมีข่าวลืออะไรบ้างไหมนะครับผมเงียบผมนิ่งเฉยเพราะมันไม่มีวี่แววไม่มีข้อมูลอะไรให้อ่านเลยนะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งไปเป็นเวลาหลายปีแล้วนะฮะทุกคนเซ็งกันมากๆนะครับแต่วันนี้ครับผมมีข่าวดีมาบอกคนที่เฝ้ารอ iPad mini นะครับ iPad mini 7 จะมาแล้ว <laughs> อุ้ยดีใจมากเลยเจอข่าวนี้นะฮะ หนึ่งคือผมเป็นคนชื่นชอบ iPad mini ผมนอนดูมันทุกคืนใช้มันอยู่ที่บ้านเป็นประจำแต่ไม่ได้พกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับมันเป็นอุปกรณ์คู่กายเลยแหละเวลาอยู่ในบ้านนะครับ ขนาดมันกำลังดีอ่ะเราไม่ชอบจอใหญ่ไงเราชอบจอเล็กๆเพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยจอเล็กจอใหญ่แค่คุณวางใกล้วางไกลนะครับ iPhone ก็ใหญ่กว่า iPad Pro ได้ถ้าคุณทำแบบนี้นี่ครับใหญ่เริ่มเทิมเลยเห็นไหมโอ้โห อลังการ <laughs> เพราะฉะนั้น iPad mini พอแล้วนะฮะคุณก็ไม่ต้องใช้ iPad ใหญ่หรอกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยประวัติศาสตร์การใช้ iPad ของผม mini นะ ตอน iPad mini ออกทีแรกผมชอบมากเพราะว่าผมเคยซื้อ iPad ไอตัวธรรมดาจอใหญ่ถือแล้วแบบตอนนั้นต้องไปหาหมอเลยคือนิ้วล็อกนะฮะแล้วก็กล้ามเนื้อมือข้างซ้ายอักเสบนึกภาพตอนสมัยจัดรายการแบไต๋อ่ะไอตรงที่ Digital Gateway อ่ะนะคุณผู้ชมจำได้ไหมผมยืนถือ iPad เนี่ยตัวแรกอ่ะ Gen 1 Gen 2อ่ะถืออยู่ในมือซ้ายเนี่ยใส่เคสด้วยนะ จนตอนหลังผมต้องไปหาไอ้ที่คาดมานะฮะผมไม่รู้ว่าไอ้ที่คาดรัดมือ iPad เนี่ยนะฮะมันออกแบบมาเพราะว่าทุกคนมันมี pain point ด้านนี้หรือเปล่า แล้วพอ iPad mini ออกผมทิ้ง iPad จอใหญ่เลยนะฮะยกให้ตอนนั้นยกให้ใครจำไม่ได้ว่ะเอ๊ะ iPad ตัวแรกผมเอาให้ใครไปวะ หรือว่าเก็บไว้ที่บ้านแล้วไม่ได้เดี๋ยวแลมัน <laughs> จำไม่ได้นะฮะผมก็รีบวิ่งไปซื้อ iPad mini เจนแรกเลยถือด้วยความสบายใจเบามือมากๆจัดรายการแบร์แต่ตอนนั้นhappy มีความสุขมากมันเป็น iPad ที่เราชื่นชอบมาก iPad mini 2 ออกเราซื้ออีกเราเป็นแฟนประจำ iPad mini เลยนะครับแต่ iPad mini เนี่ยมันใช้ทนครับ iPad mini 3 ออกผมไม่ซื้อเพราะว่ามันยังไหลลื่นอยู่มันยังใช้งานดีอยู่เรายังชอบอยู่เราก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆนะครับ iPad mini ตัวแรกก็ยกให้คุณแม่ยายไปแม่ยายใช้ไปจนกระทั่ง cellular มันใช้ไม่ได้ตอนหลังๆมา Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้ทุกวันนี้ตั้งทิ้งไว้เฉยๆเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะครับ และ iPad mini 2 ผมก็ลากใช้มาอย่างยาวนานมากๆจนกระทั่ง Apple เนี่ยออก iPad mini 4 มาแล้วนะ ผมก็ยังไม่ซื้อเพราะมันของเดิมเรายังใช้ดีอยู่เลยมันใช้ทนมากมันเป็นอุปกรณ์ที่คุ้มค่ามากที่สุดนะครับและเราชอบมันมาก พอใช้ไปอีกฝืนไปอีกนะ Apple ออก mini 4 ในปี 2015 อันนี้ไปหาข้อมูลมานะครับ แล้วพอสักประมาณปี 2016 ผมก็แบบ iPad mini 2 ผมเริ่มไม่ไหวละแบตเริ่มเสื่อมนะครับ เราก็แบบว่าเฮ้ยเอาเข้าตอนนั้นมันมี Apple ไอศูนย์ที่เป็น Apple เขาเรียกอะไรนะ Apple Care หรือ Apple Clinic อะนะคือถ้าเรามี iPad เก่าๆเนี่ย แล้วแบตเสื่อมเราสามารถเอาเข้าไปแล้วเขาจะเสนอ option ว่า คุณเพิ่มเงินสักประมาณ 7,200 บาทไหมแล้วเดี๋ยวเราจะให้ iPad รุ่นใหม่ไปเลยนะตอนนั้นอ่ะมีเพื่อนผมไปทำแล้วได้คือเอา iPad 2 ที่แบตเน่าแล้วอ่ะแบตเสื่อมหมดแล้วเอาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเสนอเป็น iPad mini 4 ให้เลยในราคา 7,000 กว่าบาทคุ้มค่าคุ้มค่าดีกว่าไปซื้อใหม่นะฮะเราก็อยากได้แบบนั้นใช่ไหมฮะแต่พอกำลังจะไปศูนย์ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย iPad mini 4 เนี่ยมันออก มาปีกว่าแล้วนะมันออกมาตั้งแต่ปี 2015 เดี๋ยวเกิดมันออกใหม่เรารอหน่อยดีกว่า เชื่อไหมฮะ และไอ้ Apple นี่ก็โอ้ย ไม่รู้มันเห็น iPad mini เป็นลูกเมียน้อยหรือไงมันไม่ค่อยออกใหม่เลยตั้งแต่ Gen 4 มานะมันเงียบหายเลยตั้งแต่ปี 2015 iPad Gen 5 นี่คือมาออกอีกทีเมื่อไหร่รู้ไหมถ้าคนที่เฝ้ารอแบบผมหรือคนที่รอจะซื้อ iPad แบบผมจะรู้ดี 2019 ครับ4 ปีครับจาก Gen 4 มา Gen 5 ใช้เวลา4 ปี ไอ้ผมก็รอแล้วรออีกไม่แต่มันเกิดจะไปเอา Gen 4 เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่เราก็เงิบอีกใช่ไหมเราก็รอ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 จนถึงปี 2019 Gen 5 ออกมา เราก็คิดว่ามันจะเปลี่ยนหน้าตานี่ผ่านไปตั้งเป็นเกือบ10 ปีแล้วนะยังทรงเดิมอยู่เลยไม่มีจะคิดจะเปลี่ยนอะไรเลย ออกมา Gen 5 ก็ทรงเดิมผมก็แบบ เซ็ง ตัดสินใจเลิกใช้ไปเลยคือไม่เคลมตัว Gen 2 Gen 2 ยังอยู่ที่บ้านอยู่ทุกวันนี้เลิกใช้ไปเลยนะฮะสุดท้าย กลับมาดีใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากปี 2021 อยู่ดีๆ Apple ก็เปิดตัว iPad mini 6 โอ้แล้วขอบเหลี่ยมขอบจอบางลงนะเหมือน iPad Pro แต่ขนาดเล็กนะทรงดีเลยผมกรี๊ดเลย นะฮะใช้ iPad mini 6 หลังจากนั้น Apple ก็เล่นสนุกกับเราอีกแล้วครับเล่นตลกกับเราอีกแล้วคนที่ใช้ iPad mini 6 ทุกคน happy นะฮะ เป็นไงฮะ happy ไหม แล้วเป็นไงรอไหม รอตั้งแต่ปี 2021 จนถึงตอนนี้ ตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีข่าว iPad ใหม่นะผมก็จะบอกว่ามีข่าวลือ iPad ตัวนั้นจะอย่างนี้อย่างนี้จะมีคนมาเม้นทุกครั้งว่าพี่ครับและ iPad mini ล่ะจะมาไหม หรือมีข่าวลือว่าเดี๋ยว Apple จะจัดงานอีเวนต์สมมติมีข่าววันประกาศออกมาแล้ว 31 ตุลาคม Apple จัด Special Event ทุกคนจะมาถามทันทีว่าในงานจะมีแอป iPad mini ตัวใหม่ไหม iPad mini Gen 7 จะใส่ชิป M1 หรือยัง ทุกคนเต็มไปด้วยความหวังแต่ Apple ก็แกล้งเรานะฮะให้เราเฝ้ารอนานถึง 4 ปี <laughs> อีกแล้วครับท่านจาก 2015 มา 2019 ไม่พอนะฮะ 2021 นะฮะมาจนถึง 2024 ให้เรารออีกแล้วครับแต่วันนี้ผมอยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่า สิ้นสุดการรอคอย <laughs> ยังไม่เปิดตัวมันมีแค่ข่าวลือ ซึ่งข่าวลือก็ดีแล้ว ดีต่อใจแล้ว <laughs> ให้มันมีข่าวลือบ้างเถอะแม่งไม่เคยลือเลย เบื่อชิบหายนะฮะ iPad mini 7 อาจเปิดตัวนี่ เพราะว่ามันมีโพสต์หนึ่งของคุณ Mark Gurman จากสำนักข่าวบูมเบิร์กครับ เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Many Apple Store are low on stock on the iPad in several config while the device is considered constrained internally within Apple. I'm told that could be a sign a new one is coming. นี่ Mark Gurman บอกว่าตอนนี้นะครับ iPad mini Gen 6 ไม่ว่าจะเป็นความจุไหนหรือว่าแบบ cellular Wi-Fi ก็ตามแต่ สต็อกเริ่มน้อยลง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 เหมือน Apple ไม่เติมสต็อกแล้ว นะฮะซึ่งมันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใน Apple ซึ่ง Mark Gurman เขาก็ทายว่า หรือว่าตัวใหม่กำลังจะมา เพราะเขาเคลียร์สต็อกแล้ว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่วัดได้นะครับ เพราะว่า ในวงการมือถือเนี่ยหรือว่าวงการ Apple เนี่ยเขาจะเช็คจากสต็อกในร้านด้วย รุ่นที่ยังขายอยู่มันจะมีสต็อกมาเติมทุกๆ สัปดาห์ทุกๆเดือนนะแต่ถ้าเริ่มไม่เติมเริ่มปล่อยให้หมดสต็อกไป อาจจะมีรุ่นใหม่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีข่าวลือครับว่า iPad mini 7 อาจจะเปิดตัว แต่ ไม่น่าใช่วันที่ 9 นี้หรอก วันที่ 9 นี้เป็นงานiPhone Apple Watch แล้วก็ อะไรนะ AirPods ใช่ไหม ไม่น่านะฮะแล้วก็มันมีข่าวหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมพูดว่า MacBook เขาก็ต้องเปิดตัว M4 นะ เพราะว่า M4 ตอนนี้มันมีแค่ iPad Pro ตัวเดียว มันยังไม่มีตัวอื่นเลย เพราะฉะนั้นปลายปีเดือนตุลา นะฮะประมาณปลายปลายเดือนตุลา Apple ต้องมี Special Event อีกอันหนึ่งแน่นอน ซึ่งเปิดตัว MacBook งานนั้นน่าจะมี iPad ด้วย อาจจะมี iPad รุ่นอื่นๆด้วย และน่าจะมี iPad mini 7 ด้วย นี่ อันนี้คือเบาะแสที่พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำและขอให้มีเถอะนะฮะเพราะผมก็เฝ้ารออยู่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า Apple กำลังพัฒนา iPad mini Gen 7 อยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะ คาดว่าจะใช้ชิป Apple A17 Pro นี่โทษนะฮะ ขอใช้คำหยาบๆ นี่มึงปล่อยให้กูรอ 4 ปี มึงใส่ A17 Pro ให้กูเหรอ ถ้าเจอตัวเป็นๆนี่จะเตะยอดหน้าให้นะครับ จะบ้าเหรอ <laughs> มาขนาดนี้ iPad mini Gen 7 ต้องใส่ซิลิคอนแล้วต้องใส่ชิป M แล้วนะฮะ เพราะว่าอะไรแต่ Apple ก็อาจจะเซอร์ไพรส์เรา <laughs> คุณผู้ชมอย่าไปประมาทเขา เขาทำทุกอย่างได้นะฮะบริษัทนี้เขาไม่ธรรมดานะครับ Apple อาจจะเซอร์ไพรส์เราโดยการใส่ M1 มาให้เราก็ได้ <laughs> ถ้าเป็น M1 คุณจะดีใจหรือคุณจะเสียใจ นะมันก็ดีกว่า A นะชิป M มันก็ดีกว่า A แต่ M1 นี่มันตัวแรกเลยนะเว้ยมึงขายมากี่ปีแล้ว <laughs> นี่มึงตั้งใจจะเอาของเก่ามาระบายสต็อกใส่กูใช่ไหม <laughs> ขอพูดคำหยาบๆนะอันนี้มันแบบว่า internal mood จริงๆนะฮะไม่ไหวจริงๆนะฮะ แต่มันก็มี ข่าวลือต่อมาอีกบอกว่าหรือเขาอาจจะใส่ตัวแรงกว่านั้นมาให้เพราะว่า Apple กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุค Apple Intelligence ไอ้ Apple Intelligence นี่แหละมันจะเป็นตัวบังคับว่าอุปกรณ์ของ Apple หลายๆตัวที่ขายเป็นรุ่นอัปเดตในท้องตลาดเนี่ยมันจะต้องรองรับ AI นะฮะแต่คุณผู้ชมเชื่อเถอะ Apple เป็นบริษัทเดียวที่กล้าพูดได้ว่า iPad mini เราเนี่ยมันยังเป็นชิปตัวนี้อยู่ต้องตัวนี้จะใช้ AI ไม่ได้นะเชื่อไหมว่าเขากล้าพูด นะฮะเป็นไปได้หมดเลยจะใส่ A17 Pro หรือจะใส่ M1 หรือถ้า Apple ใจดีหน่อยแต่ก็ต้องกลัวนะว่าราคาจะพุ่งปี๊ดเลยถ้า Apple ใจดีคือ iPad mini Gen 7 ใส่ชิป M4 มาให้เลย โอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นก็แซ่ซ้องกันแล้วครับดีใจกันแต่ว่าราคาก็อาจจะกระโดดทะลุ นะฮะตัวเริ่มต้นอาจจะไม่ใช่ 20,000 กว่าๆเป็นต้นไปไม่น่าใช่ อาจจะไปเริ่มต้นกันที่ 30,000 กว่าๆเราไหวกันหรือเปล่า เราโอเคกันหรือเปล่า แต่ใจผมนะผมไม่ได้อยากได้ใช้ Apple Intelligence AI อะไรผมไม่ได้อยากใช้ ผมอยากให้ iPad mini Gen 7 ออก M1 ออกชิปตัวเก่าๆมาเถอะระบายสต็อกไม่เป็นไรไม่ว่าแค่ M1 ก็ประสิทธิภาพดีแล้ว แล้วปีหน้าช่วยออก Gen 8 ใส่ชิป M2 มาด้วยแล้วออกทุกปีด้วยช่วยแก้พฤติกรรมเดิมๆของคุณด้วยช่วยเอา iPad mini มาเป็นลูกรักของคุณด้วยใครเห็นด้วยกับผม โพสต์ลงไปข้างล่างนะครับแล้วเรามารอลุ้นกันว่าสิ้นเดือนหรือปลายเดือนตุลาคม Apple Special Event จะมี iPad mini Gen 7 หรือไม่นี่คือข่าวลือเดียวที่มีในรอบ 3-4 ปีนี้เลยครับ ช่วงท้ายนี้นะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านว่า e-waste หรือขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีมากกว่าที่เราคิดครับ ด้วยปริมาณของ e-waste ทั่วโลกตอนนี้นะครับมีปริมาณมากถึง 57.4 ล้านตัน ในปริมาณทั้งหมดนี้นะครับกว่า 82.6% เป็น e-waste ที่ถูกทิ้งและถูกกำจัดแบบผิดวิธี ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาสารพิษตกค้างส่งผลกระทบต่อร่างกายและส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาวะโลกเดือด สิ่งนี้แหละครับที่เป็นภัยร้ายตัวจริงนะครับที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือภัยร้ายเหล่านี้นะครับอยู่ในบ้านของเรานะฮะมาในรูปแบบของอุปกรณ์เก่าๆอย่างมือถือเก่าๆแท็บเล็ตเก่าสายชาร์จเก่าหูฟังเก่าหรือแม้แต่ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่พังแล้วเชื่อได้ว่าทุกบ้านต้องมี e-waste อยู่ในบ้านแน่นอน AIS ครับชวนทุกคนนำเอาขยะ e-waste มาฝากทิ้งกับ AIS ที่ AIS Shop และจุดรับทิ้งที่มี partner ร่วมกว่า 2,700 จุดทั่วประเทศ หรือจะฝากทิ้งกับพี่ไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และท่านที่นำเอา e-waste มาทิ้งนะครับ จะได้รับ AIS Point อีก 10 Point นะครับ แถมยังได้ลุ้นของรางวัลประจำเดือนอีกด้วยนะครับ โดยเขาจะมีการเปลี่ยนของรางวัลให้ได้ลุ้นกันทุกเดือนเลยครับ ผมได้แนบลิงก์ที่เป็นข้อมูลที่คุณจะอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ใน description ด้านล่างของคลิปนี้ครับ